สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศภายในตัวอำเภอสนมนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขวามือเป็นสวนสาธารณะหรือยังไงครับ สวยงามทีเดียวครับ สวนสาธารณะหนองสนมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้ายมือก็เป็นวัดขนาดใหญ่เลยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเห็นป้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปสุรินทร์แล้วก็ไป อำเภอท่าตูมได้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ นี่คือบรรยากาศของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถอยู่ ภายในตัวอำเภอแล้วนะครับอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขวามือก็เป็นที่ทำการไปรษณีย์ อำเภอสนมนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ ต้องบอกว่าเจริญพอสมควรนะครับมีตึกรามบ้านช่องมี ร้านค้าร้านขายเยอะทีเดียวนะครับ ตรงที่ผมขับรถอยู่น่าจะเป็นใจกลาง อำเภอสนมนะครับน่าจะเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับบริเวณนี้ สังเกตดูมีร้านขายรถมีห้างมีทวีกิจมี โลตัสโกเฟรสมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมี บิ๊กซีนะครับมีบิ๊กซีมินิด้วยนะครับตรงนี้ ขวามือก็เป็นโรงเรียนสนมศึกษา คารนะครับแล้วซ้ายมือก็เป็นที่ว่าการ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับบริเวณของ ที่ว่าการอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าก็มีด่านตำรวจด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนสนมศึกษาคารนะครับ ตรงนี้นะครับขวามือก็เป็นตลาดสดเทศบาลตำบลสนมนะครับตรงนี้เป็นตลาดสดเล็กๆนะครับ นี่คืออำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ